ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับช่อง jaaeAksCrochet อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาถักสายกระเป๋าลายอีกลายหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้ได้ถักไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่งคลิปนะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะขึ้นสิบหลักนะคะ เมื่อวานขึ้นแปดนะคะ แต่ว่าเราสามารถปรับหลักได้ตามความใหญ่หรือความเล็กที่เราต้องการ ตามไซส์ที่เราต้องการนะคะ ใช้สำหรับทำหัวกระเป๋าต่างๆ หรือใช้งานอเนกประสงค์ ดัดแปลงใช้งานตามชอบใจนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจลายนี้เรามาติดตามวิธีทำกันได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ใช้ไหมพรมสีพายนะคะ สีตามชอบนะคะ เข็มวันนี้จะใช้เบอร์ สามทับศูนย์ หรือ สองจุดสอง มม นะคะ เริ่มคล้องไหมเป็นวงกลมหรือเมจิกริงนะคะ ซ้ายทับขวาแบบนี้ก็ได้นะคะ ง่ายๆนะคะ หรือทำเป็นเลขหกแบบนี้นะคะ สอดเข็มเข้าไปแบบนี้นะคะ ควักหนึ่งครั้งและพันควักอีกหนึ่งครั้ง ใช้นิ้ว สอดไว้ตรงกลางแล้วก็ลูดดูนะคะ ลูดแค่นี้พอก่อน เราจะถักคอทอสิบครั้งลงในวงกลมนะคะ คอทอหรือ X นะคะ สอดเข็มลงไปตรงนี้นะคะ ให้สองเส้นอยู่บนนะคะ เส้นเดียวอยู่ล่าง เกี่ยวเข้ามา มีสองห่วง พันหัวเข็มรวบ ทำสิบครั้งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ แถวแรกไม่ต้องแน่นมากนะคะ จากนั้น ให้เราลูดปลายด้านสั้นนะคะ ประมาณนี้พอนะคะ นำไหมสีต่างมาคั่นนะคะ เพื่อจะได้ทราบว่าหลักที่หนึ่งอยู่ตรงไหน ถ้าไม่คั่นเราจะถักบนแล้วเราจะงงนะคะ พอคั่นไหมเสร็จแล้วก็ถักหลักที่หนึ่งช้อนหน้านะคะ ช้อนหน้าหรือเกี่ยวหน้า แทงลงไปนี่ที่หลักแรกก่อนนะคะ แล้วก็โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ถัก X นะคะ ทำไปสิบหลักนะคะ หนึ่ง พอหลักที่หนึ่งเสร็จแล้วต่อไปอันที่สองนะคะ อยู่ติดกันนะคะ ดูดีๆนะคะ ตรงนี้เขาจะบีบๆอยู่ตรงนี้นะคะ สอง แถวแรกจะถักยากหน่อยนะคะ เพราะเขาจะติดติดกันนะคะ ถัก X ไปธรรมดา สาม ช้อนขึ้นมาข้างหน้า แล้วก็สี่ แทงลงไปนะคะ ช้อนขึ้นมา งัดขึ้นมานะคะ ห้า ต่อไปก็แทงลงไปที่ติดกันนะคะ หกนะคะ ติดกันนะคะ ช้อนขึ้นมา เจ็ดนะคะ แปด ติดกันนะคะ ช้อนขึ้นมา เก้า หลักสุดท้ายนะคะ จะอยู่ตรงขั้นไหมพอดีนะคะ แทงลงไปนะคะ ก็งัดขึ้นมาหนึ่งหลักนะคะ สิบนะคะ สิบแล้วก็ขั้นไหมกลับมา ถักแถวถัดมาได้เลยนะคะ แถวถัดมาก็เหมือนเดิมเลยนะคะ หลักที่หนึ่ง เราแทงข้างบนบนนะคะ ชิดชิดด้านบนเลยนะคะ หนึ่งนะคะ แทงติดห่วงนะคะ อย่าแทงตรงกลางนะคะ สอง สาม สี่ นะคะ ดันเข็มให้ให้ติดกับด้านบนนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบอันสุดท้ายนะคะ มาถึงขั้นใหม่แล้วนะคะ ถ้าเราไม่ขั้นไว้เราจะมองยากนะคะ สิบนะคะ ลายที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อยาวไปแล้วลายเขาจะเด่นชัดขึ้นนะคะ จะทำให้มองง่ายนะคะ ถักไปได้ให้ได้ความยาวตามที่ต้องการนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราถักมายาวประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ลายเขาจะเด่นชัดขึ้นนะคะ จะได้ลายแบบนี้นะคะ ตอนนี้จะเริ่มมองชัด จะถักง่ายมากนะคะ ตอนแรกเราถักช่วงเนี้ยจะมองยังไม่ค่อยชัดนะคะ พอยาวมาก็จะชัดนะคะ แล้วก็ถักต่อตามปกตินะคะ ค่ะ ก็จะถักไปเรื่อยๆนะคะ ตามที่ต้องการนะคะ ค่ะ และนี่คืองานที่ถักเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆอยากได้ความยาวแค่ไหนก็ถักไปนะคะ ลายเขาก็จะออกมาสวยแบบนี้นะคะ น้ำหนักมือถักให้เท่ากันนะคะ เอาไปทำสายกระเป๋าตามชอบนะคะ หรือว่าเอาไว้ใช้งานอเนกประสงค์ที่เราอยากจะใช้นะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ลองทำตามกันดูนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนให้สอบถามเราได้เลยที่ใต้คลิปเข้ามาคุยกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ รบกวนช่วยกดติดตามขอกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ